ฮะจะนอนแล้วเหรอยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับทำไมหมอไม่สามารถถอดท่ออะไรนะ
ไม่รู้อ่านไม่ทัน
ถอดท่อให้คนไข้ได้คะอ่า
เพราะอะไรอ่ะ
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อมันเป็นสิทธิของเขาเรียกว่าอะไร รู้แต่ภาษาอังกฤษ เป็นสิทธิของคนไข้ครับผม
ถอดท่ออะไรอ๋อท่อหายใจเหรอ
ถอดท่อหายใจใช่ก็คือถ้าคนไข้
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่ญาติเขาจะ
ไม่ได้ก็ต้องก็ต้องเป็นญาติมาไอ้นี่แทนครับเป็นหมอไม่มีสิทธิ์
อื
นะครับผม
ม พี่หนุ่มเชื่อไหมคะที่บอกว่าคนบอกว่าถ้าเราดีเราจะเจอสิ่งดีเชื่อ ถามพี่มุกดิ หนูพูดไปตลอดประโยคเนี้ยถ้าเราทำดีเราก็จะ
เอาผู้กำลังมา
เจอสิ่งดีๆเอง ทุกคนหนูมีอะไรจะเล่าให้ฟังหนูภูมิใจในตัวตั้งใจมากเลยอะ พูดแล้วก็จะร้องไห้คลิปที่มันพูดรีวิวชุดชิโนบุอะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดู
ได้ดูยัง โอ้ยแบบ
ทำไมอ่ะ
มันน่ารักมากเลยที่ที่พูดไอคลิป
อันนี้ตะกร้าอยู่ปะ
ยังอยู่ไอคลิปน้ำ Love Potion อะ
อ่า
ที่พูดว่าจ้างหนูเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะคะโหแบบ
น้องเขาโตแล้วโตเป็นสาวแล้ว
แบบคือก่อนที่ก่อนที่มันจะไวรัลก่อนที่แบบที่ตอนแรกหนูกด repost คลิปนี้ไปแล้วใช่ไหมแล้วแบบว่า เห็นลูกพูดคำนั้นแบบโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลยน้ำตาจะไหล จ้างหนูเป็นพรีเซนเตอร์ให้ได้นะคะแบบ
รออยู่นะครับน้องซุง
<laughs>
รออยู่นะครับไม่ได้กดดันเลยแต่ว่า ไม่ได้กดดันเลยแต่ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
จริงๆอ่ะแค่แค่ให้น้องไปเจอก็แบบดีใจแล้วอ่ะเพราะว่ามาเดินวันนั้นเดินมาบอกพี่บุ๊กว่าแบบอยากได้
ขอบคุณซุงนะครับ อ่าใช่ใช่ใช่น้องน้องน้องชอบลิปติลิปอะไรนะ
ใช่ ลิป Love Potion อืมอยากได้ลิป
ลิปออยล์บอก ใช่
Love Potion กับน้ำหอมพี่ซอการ์ดอ่ะ
ใช
พูดอย่างเงี้ย่บอกพี่บุ๊กกับทุกคน
ใช่ไม่ได้กดดันเลยครับสการ์ดแต่ว่าน้อง
อืม แล้วก็แบบขอไปขอไปซื้อน้ำ
น้องชอบจริง
Love Potion ที่ ซี เจ วันละแปดพันรอบ
ๆใช
คือ่น้องชอบจริงๆคืออยากให้แบบว่า ได้น้องได้เห็นได้เจออะไรอย่างเงี้ยน้องน่าจะแบบฟินเวอร์อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นพอเลย
ซอก ใช่ เห็นแล้วไม่พอครับผมต้องมาดูกับตาดูกับตัว
น้องอยากใช่อยากให้แบบ
ต้องมาเจอต้องมาเจอ
น้องเห็นน่ะอยากให้น้องเจอพี่การ์ดชอบมากคือแม่ก็ขายลิปแต่ว่าไม่ love ลิปแม่คือชอบพี่ซอการ์ดมาก
ใช่ ใช่
ชอบมาก
เดี๋ยวผมซื้อตั๋วให้แบบพี่หนุ่มเลย
วะ
บินไปขอนแก่นเลย
พี่ตรง เก่งเหมือนหมีขอบคุณค่ะแบบน่ารักอ่ะโอ้คงจะกินแบบคงจะแบบ อย่างเงี้ยชอบเขาชอบมาก
ขอรีบอ้อยนะคะ
พี่พี่ซอการหนูขอลิปออยล์เลยค่ะซีเมนมาตัว ลูกสาวที่บ้านก็ชอบมากใช่ไหมเด็กวัยเนี้ยน่าจะชอบพี่ซุงกับพี่การ์ดเยอะมากอืม
อืมใช่ใช่
ไปหาที่เซฟวัน
อีกอันหนึ่ง น่าจะเป็นวงบัส
อืม วงบัสก็ชอบมาก พี่มาสุ
เอ้ย
คอปเปอร์ตั้งใจอ่ะ ชอบพี่หมอมากเหมือนกัน มีผู้หญิงบอกชอบนี่เลยไหม หาแฟนใหม่เลยไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
หาแฟนใหม่เลยไหม
หนึ่งห่อมีกี่ซอง
พี่การ์ดกับพี่วสุเลือกใครอันนี้ยังไม่เคยถามหนึ่งห่อมีสิบห้าซองค่ะ
ต้องพีมอยู่แล้วไม่เหลือหรอก
เออเออเออเจ็บเจ็บเจ็บ น้องซุงบอกเอาฮะ จริงเหรอ
เอาละเอาพิมพ์ว่าเอาละไง
อ๋อเอาละเอาละเอาละ
เอาละ
เอาละพี่หมอตะกร้าไหน ตะกร้าสองค่ะ ทำไฟหน้าเจ็บไหมเจ็บตอนตื่นขึ้นมาเจ็บแบบ อยากจะพูดแต่ว่าใครที่กำลังจะไปทำไฟหน้านะคะอย่าทำใหญ่มาขอลองได้กลิ่นโรงพยาบาลติดตัวไม่ได้กลิ่นเพราะว่าเขาเปลี่ยนเสื้อ หรือมี
ไม่โรงพยาบาลไม่ค่อยมีกลิ่นครับ
มันไม่มีกลิ่นทุกครั้งก็ไม่มีกลิ่น
โรงพยาบาลกลิ่นหอม เย้ายวนใจสนใจมาผ่าตัดกันได้นะครับผม
ทะเลาะเรื่องอะไรกันวันนี้คิดยัง
วันนี้ไม่ได้
วันนี้ยังไม่ทะเลาะค่ะวันนี้ยังไม่มี topic
ทำไฟหน้าแล้วก็เปิดสปอตไลท์แบบแฟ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 บ อ่าอันนี้ไม่ใช่พัดลมนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากังหันเวียดนามครับผม ใช่กังหันเวียดนาม
สนใจไปผ่าตัดได้
ใช
ล่าสุดชวนผ่าตัด
่ <laughs>
หน้าสดค่ะไม่ได้แต่งหน้าเลยวันนี้ให้รางวัลตัวเองด้วยกันไม่แต่งหน้า พยาบาลสวยไหมพี่หมอเขาถาม
ยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอ
ช่วยยังว่าไปช่วยไปผ่าตัดเออนี่แหละถูกต้อง
แท็กซอการ์ดมันเลยเหรอ
พิกัดรองเท้าวันโหนกระแส ใส่รองเท้าอะไร
ปาดา
อ๋อพาด้าค่ะพาด้าพาด้าพาด้า
ใช่คนสวยอยู่ข้างๆสวยสุดในซอยเลยเนี่ย
มีแฟนยัง
ใคร
มีแฟนยัง
นี่ไง
เป็นแฟนกันแล้วอันนี้ ไม่ใช่เป็นแฟนกันปะ
เป็นแล้วนี่
ฮะ
ก็เป็นแล้วนี่
เออตอนนี้เป็นแล้วไม่ใช่เป็นแฟนกันยัง
ถ้าก็เป็นแล้วนี่
โอเค เราถึงเงินแล้วจังน้อยแล้วก็หายตัว รักหายตัว
คำแคบคำแคบ เต็มออกวันนี้ปะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
รับชมรอบสุดท้ายช่วงเรื่องอะไรทุกคนฟังนะ มีแย่ๆหนูชอบแย่ไง ทุกคนฟังนะคะ น้ำชงนะ เป็นน้ำชงผู้หญิง ช่วยเรื่องทำให้กิกกี้ไม่มีกลิ่น ใครที่กิกกี้มีกลิ่น หรือชอบกินของหมักของดองส้มตำปูปลาร้าอะไรเงี้ย กิกกี้มันจะมีคราบขาวแล้วก็มีกลิ่นนะคะ เอาตัวนี้ช่วยในเรื่องของผู้หญิงตรงนั้น แล้วก็ช่วยลดปวดปจดแล้วก็ใครที่เป็นวัยทอง คุณแม่ที่อายุสี่สิบห้าสิบเริ่มมีอารมณ์วัยทองนะคะ ตัวนี้ช่วยปรับฮอร์โมนได้ด้วยนะคะ ใครที่ตรงนั้นไม่ริดฟูดไม่กระชับ ไม่มีน้ำเลยเวลาทำอะไรทีคือแห้งเหือดเลยนะคะ กดได้เลยนะคะผมกินตอนไหนได้บ้างหนึ่งห่อมีสิบห้าซอง ถ้าอยากกินได้หนึ่งเดือนกดโปรสองห่อหนึ่งแถมหนึ่งได้เลยนะคะ กินต่อนอนต่อนอน กินก่อนนอนวันละหนึ่งซองแค่นั้นพอนะคะ กินแค่วันละหนึ่งซองพอไม่ต้องกินเยอะกว่านี้นะคะ ถ้าวันไหนเป็นประจำเดือนแล้วปวดท้องอยากกินระหว่างวันให้เลือกกินระหว่างวันได้เลย ตอนที่เป็นประจำเดือนแล้วปวดท้อง แค่ซองเดียวพอกลางคืนไม่ต้องกินแล้ว โอเคนะจุ๊บนะจุ๊บนะจุ๊บกดได้เลยนะคะ กดกันเยอะๆเลย พี่หมอไม่มีน้องชาย ไม่มีพี่ชายครับผม
บอ
แม่ให้นมกินได้
ครับ
เอ้ยกินไม่ได้ แม่ให้นมกินไม่ได้
<laughs>
ขอโทษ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 แม่ให้นมกินไม่ได้ แม่ท้องกินไม่ได้นะคะ ให้นมลูกกินไม่ได้ครับ พักโฆษณาใช่ แค่ปวดปจดได้ดีด้วยวันนี้หนุ่มเป็นปจดใช่ไหมหนุ่มก็กินระหว่างวันไปแล้ว แล้วก็มากินให้ดูอีกเมื่อกี้ อยากได้สบู่แม่ยายดูนะช่องแม่ยายได้เลยค่ะ หนุ่มไม่แน่ใจว่าหมดยัง
แต่มันเหม็นเน่าจัง
เหม็นเน่านิดหน่อยไปถึงมาก
อืม
ของหนมเองใช่ไหม อันนี้เป็นแบรนด์ของพี่มดนะคะ แบรนด์ยาจีน่าเป็นแบรนด์ของพี่มดนะ ขนมจะเปลี่ยนไหมเพิ่งเห็น
เปลี่ยนยัง
ที่เธอถามหนูเมื่อวานเมื่อเช้าไง
เปลี่ยนจอนะเปลี่ยนหน้าจอนะ
อืม จะเปลี่ยนไหม
อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่อยากเปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยน
เอาจริงเหรอ
อ้าวก็พูดอยู่
อันนี้ยางสีน้ำเงินครับ ไปคุยแซบโชว์ทั้งคู่เลยไหม ไปไหม
ใช
เมื่อคืนนี้พูด่ไป ไม่ไปเลย
แต่แหละ
คุยแซบโชว์ก็ไม่ไปเลย ทำไม
แหมวันนี้ตอนเขาโทรมา <laughs> เธอจะตีจะตี จะตีจะตีจะตีถามหาพี่หมอ
คือรักฉันไหมไม่มีฮะ
หลัก
เออเอ้าก็รักเหรอ
หลัก
ก็รักคืออะไร
หลักไงถามได้
รักฉันไหม
เฮ้ย
ฮะ
ลักซ์
รักฉันไหม
ลักซ์ แล้วเหมือนเดิม ปองปองชึง ฮอป
เธอรักฉันน้อยลงไหม เวลาทะเลาะกันอะถ้าฉันกวนเธออะ
ไม่ เธอไม่ได้กวนจ้ะ
กวนตีนหน่อยถึงกวนตีน
เธอไม่ได้กวนฉันจ้ะตอนทะเลาะน่ะ
ถ้าเธอทำอะไร
เธอเป็นประสาท
ก็คือเห็นพี่หมอ repost แบบเธอ repost อะไรอ่ะ
เพลง
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงเคารพธงชาติ
ผมไม่ได้ดูเลย
ประเทศไทยรวมแต่เนื้อ
repost เพลงอะไรอ่ะ
ฮะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลง Body Slam
เพลงอะไรไปทางเหรอ
น้ำนิ่งไหลลึก จุกรู
ลาเธอได้สักทีเหรอ เธอรีไหนทำไมฉันไม่เห็นอ่ะหรือฉันหลับ
ไม่รู้เหรอ
เวลาทะเลาะกันมันจะมีคนหนึ่งที่แบบ หลับเลยกับอยู่คนหนึ่งที่นอนไม่หลับ สรุปเธอ repost เพลงอะไรอ่ะ ฮะ ไม่จริงกับตอตอเหรอ ไม่รู้ลาเพลงอะไรอ่ะลาจากกันครั้งนี้เหรอ
ลาก่อน จากกันโดยสมบูรณ์
เอาออกยัง
ออกตั้งนานแหละ
ทุกคนตลกไหม ตลกพี่บุ๊กไหม รีสองรอบเลยนะ เป็นอย่างนั้นเลยฮะผู้พูดถามว่าอะไร รูปหน้าจอเหรอเป็นรูปพี่หมอกับหนุ่มแล้วก็เป็นรูปอีกรูปหนึ่งที่อยู่ข้างในเป็นรูป พี่หมอกับเด็ก
อ่ะ
ๆไม่นี่ของบีนี่ของหนู
อ๋อของ
อ๋อไม่ได้ผู้พูดเดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งพรุ่งนี้สั่งเลงไว้แล้ว
อะไรอ่ะ
ชุดชุดแต่ว่าพี่บุ๊กมีแล้ววันนี้ไปซื้อมา
เพิ่งไปซื้อมาครับ
ทุกคนคะ พิกัดชุดโหนกระแสเหรออุ้ยจำไม่ได้แล้วว่าแต่ว่าจำได้ว่าซื้อในตอนตอนเนี่ยแหละค่ะ อืมหนูชอบหนูชอบแกล้งแก จะมีอยู่คนหนึ่งที่เวลาทะเลาะกันอย่างหนูเนี้ยหนูก็หลับ ตอนเช้ามาค่อยว่ากัน แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ไม่หลับไม่นอนนั่งเล่น เอ็ม วี อยู่ นอนเล่น เอ็ม วี ก็เลยนอนคนเดียวเมื่อวาน พี่บัวตลกเหมือนเด็กสามขวบเหมือนแบบ ต้องการความรักความอบอุ่นต้องการแบบ อืม พระเอก เอ็ม วี
แม็กซ์ตัวเองไม่ต้องการแล้วไง
ต้องการ ทำไมเองไม่ต้องการหรือไง แค่เองลาก่อนเออ คือกะจะใช้ให้เห็นแต่ว่าไง อีหนูหลับไปแล้วหนูไม่รู้เรื่อง แต่พี่ไม่บอกหนูไม่รู้แล้วว่าแกแชร์เพลงอะ
ไม่ได้แชร์
repost
ดีโพส
ไม่พี่ไม่บอกหนูไม่รู้นะหนูหลับไปแล้ว อีหลี
ไม่พี่เขาเห็นตอนเช้าหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย ผิดอันนี่หว่า
ทุกคนนี่บทเพลงอะไร อะไรอะจากกันโดยสมบูรณ์เหรอ
อืม
จากกันโดยสมบูรณ์เป็นไงสมบูรณ์ไหมล่ะ
เด็กสมบูรณ์
สมบูรณ์เวอร์ คือเหมือนเด็กอะ เหมือนแบบสามขวบ โอ๊ย สงสารหมอเจอคนดีได้ทำบ่อย คือเอ้า ทุกคนคือมันเพิ่งงอนกันเสร็จ มันก็ต้องต่างคนต่างอยู่ แต่ต้องการให้แบบ ไปกอด ไปดม
อ่ะรออะไร รออะไรรอใครตัดริบบิ้น
เห็นปะ
แล้ว ทำแล้วเสร็จก็ต้องดีเลย เคลียร์แล้วก็ต้องดีเลย
แล้วเรามันคันแค้วไง มันแบบ คันแค้ว เหมือนเคี้ยวอะไรเงี้ย เจอเลย <laughs> เฟซก็ลบ เฟซหนูลบเอง หนูคันแค้ว หนูลบเลย
เคยลบอะไร
ลบเพื่อน
อ้าวเหรอ
เออ ลืมนะเนี่ย พี่เขาพูดถึงนึกออก
อ่า
เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัว เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวแล้ว
ไม่เลย
เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวแล้ว
แต่ที่ที่เฟซไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้ว
<laughs> เจอเลยลาก่อนเออ แล้วสิไปหลีไหทุกคนเซาเซาเซา แล้วสิไปหลีไหเลย
เฉยเฉย
เหตุเพราะว่า ดีกันแล้วไม่ไปกอด ไม่ไปหอม แค่นั้นแหละ ก็เลยเป็นฟืนเป็นไฟเลย คือตอนแรกไม่ได้เป็นอะไรแบบ มากมายอะไรขนาดนั้นคือแบบ
ตัวเองพูดเอง
แต่มัน แต่มันหนักมากมายตอนที่
ตัวเองพูดเอง
ดีกันแล้วไม่ไปกอด ไม่ไปจูบ ไม่ไปหอม บ่ไปแบบไปเฟี้ยบ่ไปแบบ อยู่ไกลๆ อืม แล้วทำไมไม่ทำ คันแขวเนาะ ยังวะ คือหูอยู่นะว่าต้องการอิหยังอะนะ แต่ว่าหนูบ่เฮ็ดหน่อยว่าหนูว่าหนูคันแขว เท่านั้นล่ะ แบบ รอหนูประมาณห้านาทีนี่แหละ รอดูหนูว่าหนูจะทำไหม แบบหัวลงเตียงปุ๊บ หนูไดผมเสร็จหนูก็มาลงมานอน เขาลงมานอนก่อนนะ หนูได้หนูก็ลงมานอน หนูก็รู้แล้วว่าต้องการอะไร แต่ว่า หนูถ้าเบิ่งไงว่าเลาสิเฮ็ดจั่งใด เลาสิเฮ็ดอิหยัง หนูคันแขวเลา ประมาณห้านาที เหมือนพอครบห้านาทีแล้วนาฬิกาแบบนาฬิกาปลุกในหัวมันดีดขึ้นมาว่าครบแล้ว จัดการเลย ฟาดงวง ฟาดงา นู่นนั่นนู่นนั่น เจอเลย <laughs> ทุกคนค่ะ หมดเวลาแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ หมดเวลาแล้วค่ะ จริงๆหมดตั้งแต่สิบนาทีแล้ว ก็เลยพูดไปเรื่อยไปเปื่อย ก็เลยพูดไปเรื่อยไปเปื่อย คุยเล่นก่อนค่อยลงนะคะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะทุกคนค่ะ ตอนนี้เม็ดเคียวไม่มีแล้วค่ะ มีแต่ซายะนะ แมนบ่ไปโกรธบ่ไปรัดฟัดเวียงบ่ไปหอมบ่ไปจูบก่อนนอนบ่ไปกอดให้กำลังใจก่อนนอน มันนอนบ่หลับก็เลยงอนแฮง มีส่ำนั้นล่ะ อืม ไบโพลาร์ไก่ฉัน ต้องการความรักความอบอุ่น แล้วหนูก็ชอบแกล้งไง นึกออกปะอืม ก็เลยแบบ เป็นกันใหญ่ ไปแล้วนะคะทุกคน พี่บุ๊กทำงานอยู่ ทำคอมอยู่ เขาบอกอย่าเพิ่งไป อุ้ยแต่แบตหนูเหลือสี่อ่ะ แล้วสรุปจุบยังฉันจุบเธอหรือยัง
จบแล้วครับ
จุบแล้ว มีเดี๋ยวทำหมอเสียหมอไล่มีนอนกันเลียว <laughs> ไม่ไปได้ไหม ตายแล้วทำไงล่ะทุกคน
เอาสายชาร์จไหมล่ะ
แบตหนูเหลือสี่อ่ะ มันชาร์จไม่ได้ มันตั้งไม่ได้ไง
อ๋อ
ไปรายการอะไรคะ ไปรายการคุยแซบโซค่ะ
<laughs> ไปเอาโหนี่แล้ว
หยุดหยุดหยุด ไม่ไปแล้ว ไม่ไปอีกเด็ดขาด ชีวิตนี้ไม่ได้คิดว่าจะไปเลย ทางนี้ก็กินข้าวบ่ลง กินข้าวได้เด้อค่ะเทื่อน่ะ นี่คือปกติก็คือแบบเรียกร้องซื่อๆว่าแบบ ไม่สนใจฉันใช่ไหม ได้ อะไร feel นั้น feel นั้น feel นั้น อยู่อืมอืมอืม ชาร์จไม่ได้อะทุกคน มันต้องวิ่งเหลือสามแล้ว บาปแกล้งพี่ๆด้วย พี่การบอก หมอมาคุยก่อน
อ่ะได้เดี๋ยวคุยด้วยกัน
เร็วๆมีหมีรีบมาเหลือสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเอาตะกร้าลงก่อนนะ
<coughs>
วาย
ฮะ
มันเบี้ยว ทุกคนค่ะ หนูเอาตะกร้าลงแป๊บนึงนะ
เราจะมา spoil
spoil อะไร
spoil packaging ครีมอันใหม่
spoil ได้ไง ยังไม่มีเลย
<laughs> ลิปก็ได้อะ
ไม่มีเหมือนกัน โรงงานไม่ส่งมา
เอาละไม่หมายถึงว่าบอก ครับอะไรอ่านไม่ทัน
มาจากที่พระเอก
สวัสดีครับ
อืม อย่าแกล้งบ่อย มีครั้งหนึ่งรู้ป่ะ หนูอะสงสารมากเลยที่ขอนแก่น เคยหนูก็แบบนี้แหละ หนูก็คันแข้งหนูก็แกล้งแบบนี้แหละ แล้วแม่หนูก็พูด ว่าแบบอย่าแกล้งพี่บุ๊กบ่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ เขาไม่ได้ใช้คำว่าแกล้งจ้ะ
เออ นั่นแหละ อย่าทำพี่บุ๊กบ่อยอะไรเงี้ย มันคันแขนทุกคนเข้าใจบอกมันแบบอืม
ป้าก็พูด
จริงๆนะ รู้แบบว่าหงอยเหงาเศร้าสร้อยเลยน่าสงสารมาก ใครขี้น้อยใจสุด
ไม่ได้หน่อย <coughs> เบิ่งอะไรนะ ให้เขาพิมพ์อะไรปะ <coughs> อืม
มีไม่มีคนเข้าข้างเลย น่าสงสารมากเลยนะวันนั้นหนูไปกอดแล้วก็บอกว่าอู้ขอโทษนะขอโทษนะ ไม่เป็นไรโอโอนะ
มอง เชี่ยว ไม่ได้ลองจ้ะ
เธอไม่ได้ร้องจ้ะ ฉันไม่ได้บอกว่าเธอร้องไห้ฉันพูดตอนไหน
อ่ะแล้วทำท่า
สรุปทุกคนอยู่ข้างพี่บุ๊กหมด อืมคือชอบแหย่ชอบแกล้งไงเพราะพี่บุ๊กก็แบบว่า ชอบแบบ
ใช้คำว่าแหย่เขาไม่ได้ใช้คำว่าแหย่เขาใช้คำว่าแกล้ง
เขาใช้คำว่าอะไร
ใช้คำว่าประชด
อืม
แบบอะไรนี่เหลือสามเซลซิลบอก
อืมหิวครับ
เดี๋ยวจะเอาเอารูปมาเอ๊ะกล้องอยู่ไหนอะ
อยู่ในห้อง
อ๋อ รอรับชมรูปคืนนี้เลย คลิปอ่ะ
อ่ะ
คลิป
อุ้ยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ทุกคนค่ะ
เดี๋ยวจะลงคลิปเสิร์ฟอีกอันหนึ่งครับ
คลิปอะไรอะที่ให้เขาตัดเหรอ
เขาตัดแล้วจ้า
ไม่อันอันนั้นของเธอที่เป็นภาพไม่ใช่เหรอ
อ๋อนั่นแหละ
เอาละเม็ดนี้เจอเขาแน่นอน
เดี๋ยวจะลงอันนั้นแหละ ลงให้ดูนะ ให้พี่ๆดู
ไม่เอาไม่กล้าบีบเดี๋ยวมัน ไม่ออกอะมันเจ็บ
เป็นแผลปะ
อืม แบตเหลือสองแล้ว ชาร์จไม่ได้ทุกคนมันจะมันจะมันจะล้ม
หรือว่าเดี๋ยวเอาไปไลฟ์ด้วยก็ได้ครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวไลฟ์ไปด้วย
กินอะไรครับ
กินอะไรดีอะ
สองขวบ
กินอะไรดีมีอะไรแนะนำไหมครับ
น่าสงสารมาก
ไม่รู้ทุกวันนี้ไม่รู้จะกินอะไรแล้ว
หรอ ได้เลยครับผม
กินอะไรดีไม่รู้ตอนนี้สี่ทุ่มจะมีอะไรเปิดให้กินบ้างเนาะ
นั่นน่ะดิ
ชาบูปิดหรือเปล่า
ปิดแล้ว
โอ้ย
กินอะไรอ่ะ
กินขนม
เอาดีๆอ๋อ
โอ้ย เขาพิมพ์มา ราเมงข้อสอบเหรอมีไหมอ่ะ
มีอยู่เมเจอร์แต่ไม่รู้แถวนี้มีตรงไหน
โอ้เมเจอร์เลยว่ะ
ทุกคนคะแถวทองหล่ออยู่ตรงไหน
ไปคอนโดเขาก็ได้คอนโดมี
มันมีข้อสอบคอนโดเบียเหรอ
อืม แต่ว่าไกลอะเด็
ราเมงข้อสอบแถวเม <laughs> แถวเมเจอร์ แถวทองหล่อเอกมัยอยู่ตรงไหนคะ มีไหมใกล้ๆแถวเนี้ย
สามย่านมิตรทาวน์ก็มี
มันไกล
ตีน้อยเหรอ
ใกล้สุดอยู่ตรงไหน นมอยู่เอกมัยเหรอแถวแถวนี้เลยค่ะ ทองหล่อมีครับ ราเมงข้อสอบนั่นไง
จะกินบ่
ไม่รู้มีอยากกินไหมล่ะ
ได้เดี๋ยวพา
ฟู้ดแลนด์
อ๋อเฟอร์
กินข้าวฟู้ดแลนด์ที่ที่คุณไปนั่งกินวันนั้นอะ
ไม่เดี๋ยวจะไปซื้อของเลย
เฮ้ยแบตแล้วหนึ่ง
แป๊บแป๊บ
ทุกคนค่ะหนูไปก่อนนะ หนูไปก่อนนะกลับไปหนูไปก่อนนะเดี๋ยวมันดับเดี๋ยวมันดับ ไปแล้วนะคะทุกคั
สวัสดีคร บขอบคุณครับ
น วันนี้คุยกับอาเทอะไรอ่ะ ก็เจอของไม่จ่ายเจออุ้ยขอบคุณมากค่ะ
ใคร
ขอบคุณมากนะคะพี่ฟูขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนูไปก่อนนะ เดี๋ยวมันตัดไปก่อนนะ สวัสดีค่ะทุกคนหนูรักทุกคนนะ
เดี๋ยวไว้ถึงแล้วไลฟ์ใหม่ครับ
นอนหลับฝันดีนะคะพี่ๆ